สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะมานั่งคุยกันแบบสบายๆ เรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องเจอในชีวิต นั่นก็คือความเครียด รู้ไหมครับ บางทีเราก็รู้สึกว่าชีวิตมันหนักเหลือเกิน งานกองเท่าภูเขา ปัญหาครอบครัว เรื่องเงินเรื่องทอง หรือแม้แต่แค่การเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาดูข่าว ก็ทำให้รู้สึกอึดอัดใจได้ แต่ผมอยากให้ทุกท่านรู้ว่า การที่เรารู้สึกเครียด มันไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ หรือว่าเราทำอะไรผิดพลาด ความเครียดมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงยุคปัจจุบัน ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา วยาติปิทุกโข มรณัมปิทุกขัง แปลว่า การเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ นี่ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่เป็นการมองความจริงอย่างตรงไปตรงมา เหมือนหมอที่ต้องวินิจฉัยอาการให้ตรงก่อน ถึงจะรักษาได้ถูกต้อง ในทางจิตวิทยาสมัยใหม่ก็บอกว่า ความเครียดเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า สิ่งกระตุ้นความเครียด ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องภายนอก เช่นงาน การเงิน หรือเรื่องภายใน เช่น ความคาดหวัง ความกลัว ความกังวล แต่รู้ไหมครับ สิ่งที่ทำให้เราเครียดจริง ๆ ไม่ใช่ปัญหาเหล่านั้น แต่เป็นวิธีที่เราตอบสนองต่อปัญหาต่างหาก นี่คือจุดที่พระธรรมคำสอนจะช่วยเราได้ ทำไมเราถึงเครียด ในมุมมองผ่านธรรมะ พระอาจารย์พุทธทาสท่านเคยสอนไว้ว่า ทุกข์เกิดจากการยึดติด เวลาเราเครียดลองสังเกตดูนะครับ มันมักจะมาจากการที่เราอยากได้อะไรสักอย่าง หรือไม่อยากให้เกิดอะไรสักอย่าง เราอยากได้เงินเดือนขึ้น พอไม่ได้ก็เครียด เราไม่อยากให้ลูกเรียนไม่เก่ง พอไม่เป็นไปตามใจก็เครียด เราอยากให้คนอื่นชอบเรา พอโดนวิพากษ์วิจารณ์ก็เครียด นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่า ตัณหา หรือความทยานอยาก ซึ่งมีสามประการ กามตัณหา ความอยากได้ในกามารมณ์ สิ่งที่พอใจ ภวตัณหา ความอยากให้มี อยากให้เป็นไปตามที่คิด วิภวตัณหา ความอยากให้ไม่มี อยากให้สิ่งที่ไม่ชอบหายไป ในทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาอารอนเบค ผู้ก่อตั้งทฤษฎีการบำบัดทางปัญญา Cognitive Therapy บอกว่าความเครียดและความทุกข์ทางใจ เกิดจากความคิดที่บิดเบือน Cognitive Distortions เช่น All or nothing thinking คิดแบบขาวดำ สุดโต่ง ถ้าไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์แสดงว่าล้มเหลว Catastrophizing คิดแต่ว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงที่สุด ถ้าทำผิดพลาดครั้งนี้ชีวิตจะพังแน่ Should statements มีควรจะมากเกินไป เขาควรจะทำแบบนี้ ฉันควรจะเก่งกว่านี้ เห็นไหมครับ ทั้งพระธรรมและจิตวิทยาสมัยใหม่ ต่างก็บอกตรงกันว่า ต้นเหตุของความเครียดอยู่ที่ความคิดและความยึดติดของเราเอง พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านสอนไว้อย่างเรียบง่ายว่า จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว จิตสั่งอย่างไร กายก็ทำตาม ถ้าจิตเราไม่มีสติ ยึดติดในสิ่งต่างๆ ความเครียดก็จะตามมา วิธีจัดการความเครียดด้วยธรรมะ หนึ่ง. สติ เครื่องมือทรงพลังที่สุด คำว่าสติในภาษาบาลีคือ สติ แปลว่า ความระลึกได้ ความตื่นตัวรู้ตัว พระพุทธเจ้าทรงสอนในมหาสติปัฏฐานสูตรว่าให้เรามีสติในสิ่งสี่ประการ กายานุปัสสนา มีสติรู้กาย เวทนานุปัสสนา มีสติรู้ความรู้สึก จิตตานุปัสสนา มีสติรู้จิต ธรรมานุปัสสนา มีสติรู้ธรรม แต่ที่สำคัญมากครับ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า สติเตสังนิวารณัง แปลว่า สติเป็นเครื่องกำจัดนิวรณ์ทั้งหลาย นิวรณ์ห้าคืออะไร มันคือเครื่องกีดขวางจิตใจ ตัวการสำคัญที่ทำให้เราเครียด กามฉันทะ ความพอใจในกาม ความอยากได้ พยาบาท ความคิดประทุษร้าย ความโกรธ ทีนมิทธะ ความหดหู่ ง่วงเหงา ซึมเศร้า อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่าน กังวลใจ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ไม่แน่ใจ เห็นไหมครับ นิวรณ์เหล่านี้คือสาเหตุของความเครียดเลยทีเดียว เวลาเราเครียด มันมักมาจาก อยากได้อะไรแต่ไม่ได้ พยาบาท โกรธคนอื่นหรือโกรธตัวเอง ทีนมิทธะ รู้สึกหดหู่ท้อแท้ อุทธัจจะกุกุจจะ กังวลวุ่นวายใจ วิจิกิจฉา ไม่รู้จะทำอย่างไร สงสัยตัวเอง และสติคือยาวิเศษที่กำจัดมันได้ทั้งหมด แต่สติจะเกิดขึ้นได้ เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า โยนิโสมนสิการ หรือการคิดแบบแยบคาย การพิจารณาโดยแยบคาย โยนิโสมนสิการ แปลว่า การใส่ใจอย่างถูกวิธี มองสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่บิดเบือน ไม่คิดฟุ้งซ่าน พระพุทธเจ้าตรัสว่า นัตถิสติสมารักขา ไม่มีอะไรเป็นเครื่องคุ้มครองเท่ากับสติ ฟังดูซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันง่ายมากเลย เวลาเราเครียดลองทำตามนี้ ขั้นที่หนึ่งหยุด พอรู้สึกว่าเครียด หยุดทันที อย่าทำอะไรต่อ เหมือนกดปุ่มหยุดชีวิต ขั้นที่สองหายใจ สูดหายใจเข้า ออกลึกๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วค่อยๆ หายใจออก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้ง ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงสอนในอานาปานสติว่า อัสสัสสันโต ทีคังปชานาติ ทีคังอัสสามีติ หายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว การหายใจอย่างมีสตินี้ ในทางจิตวิทยาเขาพิสูจน์แล้วว่า สามารถลดคอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียด และกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ที่ทำให้ร่างกายผ่อนคลายได้ ขั้นที่ สาม สังเกต สังเกตความรู้สึกของตัวเองแบบไม่ตัดสิน เหมือนนักวิทยาศาสตร์กำลังสังเกตปรากฏการณ์ อ๋อ ตอนนี้ใจเรามันเต้นเร็ว อ๋อ ตอนนี้เรามีความคิดว่ากลัวจะทำผิด อ๋อ ตอนนี้ไหล่เราตึง ไม่ต้องไปแก้อะไร แค่รับรู้ก็พอ นี่คือสติ พระอาจารย์ชาสุภัทโต ท่านเคยสอนไว้อย่างไพเราะว่า จิตเป็นธรรมดาที่คิด เหมือนใบไม้เป็นธรรมดาที่ร่วง เราไม่ต้องไปบังคับจิตให้หยุดคิด แค่รู้ทันมัน ไม่ไปยึดติดกับมัน
ปล่อยวาง ศิลปะของการไม่ยึดติด คำว่าปล่อยวางอาจฟังดูเหมือนการยอมแพ้ แต่จริงๆ มันคือความกล้าหาญที่สุด ในพระไตรปิฎกมีคำว่า อุเปกขา อุเบกขา แปลว่า ความวางเฉย ความเป็นกลาง ไม่เอนเอียงไปด้านสุขหรือทุกข์ แต่ผมอยากอธิบายให้ชัดเจนนะครับ อุเบกขาไม่ได้หมายความว่าเราเฉยๆแบบไม่สนใจอะไรเลย แต่หมายถึงเรารับรู้และทำในสิ่งที่ควรทำ แต่ไม่ไปยึดติดกับผลลัพธ์ เหมือนเราปลูกต้นไม้ เราก็รดน้ำ ใส่ปุ๋ย ดูแลอย่างดี แต่เราไม่ไปยืนนั่งเกรงอยู่ข้างๆ คอยบังคับให้มันโตเร็วขึ้น เราปล่อยให้ธรรมชาติทำงาน การปฏิบัติจริง เมื่อเจอปัญหาลองถามตัวเองว่า อะไรที่อยู่ในการควบคุมของเรา โฟกัสตรงนี้ อะไรที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเรา ปล่อยวางตรงนี้ ตัวอย่าง ลูกสอบ เราควบคุมได้ สอนลูก สร้างบรรยากาศดี เราควบคุมไม่ได้ คะแนนที่ลูกจะได้ ทำงาน เราควบคุมได้ ความพยายาม การเตรียมตัว เราควบคุมไม่ได้ ความคิดของเจ้านาย ผลงานของคนอื่น ในทางจิตวิทยา นี่เรียกว่า locus of control การรู้ว่าอะไรควบคุมได้ อะไรควบคุมไม่ได้ ช่วยลดความวิตกกังวลได้มหาศาล พระอาจารย์สุเมโธท่านสอนวลีหนึ่งที่ผมชอบมากครับ It's like this มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ฝนตก มันก็เป็นอย่างนี้แหละ รถติด มันก็เป็นอย่างนี้ คนไม่เข้าใจเรา มันก็เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่การรับรู้ความจริง แล้วเลือกที่จะตอบสนองอย่างฉลาด ไม่ใช่ปฏิกิริยาอย่างอารมณ์ เมตตา พลังรักษาใจ เวลาเราเครียด บางที่ศัตรูที่ร้ายแรงที่สุดก็คือตัวเราเอง เราด่าตัวเอง ตำหนิตัวเอง รู้สึกผิด รู้สึกอับอาย พระพุทธเจ้าทรงสอนเมตตาภาวนา หรือการเจริญเมตตาธรรม ในเมตตาสูตรว่า สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตัตตา ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข แต่ก่อนจะส่งเมตตาให้คนอื่น เราต้องเริ่มที่ตัวเองก่อน การฝึกเมตตากับตัวเอง หลับตา วางมือบนหัวใจ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ขอให้ฉันปลอดจากทุกภัย ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ฉันมีความสงบสุข ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับ การพูดกับตัวเองด้วยความปราณีมันทนพลังมาก ในทางจิตวิทยา นี่คือสิ่งที่เรียกว่า self compassion หรือความเมตตาต่อตนเอง ดรคริสตินเนฟ นักจิตวิทยาที่ศึกษาเรื่องนี้ พบว่า คนที่มี self compassion สูง มีภูมิคุ้มกันต่อความเครียด และภาวะซึมเศร้าดีกว่า และที่สำคัญ พวกเขาไม่ได้อ่อนแอหรือขาดความทะเยอทะยาน แต่กลับมีแรงจูงใจที่ยั่งยืนกว่า พระอาจารย์ชัยสาโร ท่านเคยบอกว่า ถ้าเราไม่ดีเมตตากับตัวเอง เราก็ไม่สามารถมีเมตตาจริง ๆ กับคนอื่นได้ เมื่อเราเริ่มรักตัวเอง ไม่ใช่แบบตัวตน แต่เป็นความเข้าใจและให้อภัยตัวเอง ความเครียดก็จะค่อยๆ ลดลง ส่วนที่ สี่ ใช้ธรรมะในชีวิตจริง กรณีที่ หนึ่ง เครียดเรื่องงาน สถานการณ์ คุณทำงานหนัก แต่เจ้านายไม่เห็นค่า เพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง แต่คุณไม่ได้ ปฏิกิริยาปกติ โกรธ หงุดหงิด รู้สึกไม่เป็นธรรม นอนไม่หลับ เครียด ใช้ธรรมะแก้ สติ รับรู้ว่าเราเครียด สังเกตอาการ หัวใจเต้นเร็ว คิดวนไปวนมา วิปัสสนา ถามตัวเอง ทำไมเราถึงเจ็บใจ เพราะเราคาดหวังจะได้รับการยอมรับ นี่คือตัณหา ไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา ศีล อย่าไปนินทาเพื่อน อย่าแสดงความไม่พอใจในทางที่ผิด สมาธิ หายใจ ทำจิตให้สงบ ปัญญา เห็นว่าการได้หรือไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง ไม่ได้กำหนดคุณค่าของเรา ปล่อยวาง ตอบสนองที่ฉลาด เช่น คุยกับเจ้านายแบบสร้างสรรค์ หรือหางานใหม่ที่ชื่นชม แต่ไม่ไปยึดติดกับผล เมตตา อนุโมทนากับเพื่อนที่ได้เลื่อนตำแหน่งจริงใจ และมีเมตตากับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง กรณีที่ สอง เครียดเรื่องครอบครัว สถานการณ์ ลูกวัยรุ่นไม่เชื่อฟัง เรียนไม่เอาทาน ติดเกม คุยกันไม่รู้เรื่อง ปฏิกิริยาปกติ โกรธ ด่า ลงโทษ กังวล นอนไม่หลับ ใช้ธรรมะแก้ สติ ตั้งสติก่อนจะพูด ทีนี้เราจะโกรธแล้ว หายใจก่อน อิทธิบาทสี่ทางสู่ความสำเร็จ ฉันทะ ความพอใจ เราต้องอยากเข้าใจลูกจริงๆ ไม่ใช่แค่อยากให้ลูกเชื่อฟัง วิริยะ ความเพียร พยายามสื่อสาร หาวิธีใหม่ๆ จิตตะ ความคิดจดจ่อ ตั้งใจฟังลูก ไม่คิดแต่จะสอน วิมังสา ความรอบคอบ คิดก่อนพูดว่าแต่ละคำจะส่งผลอย่างไร ปัญญาเข้าใจว่าลูกก็มีบุญวาสนาของเขา เราช่วยได้แต่บังคับไม่ได้ เหมือนที่พระพุทธเจ้าไม่สามารถบังคับให้พระเทวทัตหลับไปกลับใจได้ เมตตา รักลูกโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ใช่รักเพราะเขาเรียนเก่ง แต่รักเพราะเขาคือลูกของเรา ในทางจิตวิทยาครอบครัว การให้ unconditional positive regard การยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไข เป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่ดี กรณีที่ สาม เครียดเรื่องเงิน สถานการณ์หนี้สินเยอะ เงินเดือนไม่พอใช้ กังวลเรื่องอนาคต ปฏิกิริยาปกติ กลัว วิตกกังวล นอนไม่หลับ หนีปัญหา ใช้ธรรมะแก้ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เห็นปัญหาตรงๆ ไม่หนี ไม่ปฏิเสธ จดบันทึกรายรับรายจ่ายจริง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ ตั้งใจแก้ปัญหาด้วยวิธีที่ถูกต้อง ไม่ไปทำอะไรที่ผิดศีลธรรม เช่น หลอกลวงฉ้อโกง สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ พยายามหางานเสริม ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น มีวินัย สัมมาอาชีพ เลี้ยงชีพชอบ หาเงินด้วยวิธีสุจริต ปล่อยวาง ทำดีที่สุด แต่ไม่กังวลจนเกินไป รู้ว่าชีวิตมีขึ้นมีลง พระอาจารย์ปัญญานันทะ ท่านสอนว่า ความยากจนที่แท้จริง ไม่ใช่การมีน้อย แต่การอยากมากโดยไม่รู้จักพอ ถ้าเรามีจิตใจที่สงบ มีเมตตา มีปัญญา มีความสันโดษ แม้จะมีเงินน้อย แต่เราก็มีความสุขได้
สร้างภูมิคุ้มกันใจ การฝึกฝนในชีวิตประจำวัน การจัดการความเครียดไม่ใช่แค่แก้ไขเฉพาะหน้า แต่การสร้างภูมิคุ้มกันใจ เหมือนเราออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เราก็ต้องออกกำลังใจเพื่อให้จิตใจแข็งแรงเช่นกัน กิจวัตรธรรมะประจำวัน เช้า ตื่นนอน นั่งสมาธิสักครู่สั้นๆก็ได้ ตั้งจิตอธิษฐานว่า วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี ไม่ว่าจะเจออะไร ขอให้มีสติ มีเมตตา มีปัญญา หายใจเข้าลึกๆสามครั้ง พร้อมกับคิดว่า ขอบคุณที่ได้มีชีวิตอยู่วันนี้ กลางวัน ตรวจสอบอารมณ์ใจตัวเอง ตั้งสติขณะทานอาหาร หรือแค่ระลึกถึงบุญคุณสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เราได้มีอาหารกิน เวลาเดิน สวดมนต์ ตั้งสติ หรือระลึกถึงลมหายใจ เดินรู้ว่าเดิน หยุดรู้ว่าหยุด เย็น ทบทวนว่า วันนี้ทั้งวันได้กระทำสิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ไม่ดี ทำให้ใครสุข ทำให้ใครทุกข์บ้าง ได้ทำบุญกุศล มีสติรู้ตัวบ้างไหม ไม่ใช่การตำหนิตัวเอง แต่เป็นการเรียนรู้ อโหสิกรรม ให้อภัยตัวเองและคนอื่นสำหรับสิ่งที่ไม่ดี ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะทำดีกว่านี้ ก่อนนอน เจริญเมตตาให้ตัวเอง ครอบครัว คนที่เรารัก คนทั่วไป และแม้แต่คนที่เรามีปัญหาหรือเป็นอริ ด้วย ระลึกถึงลมหายใจจนหลับ
ทุกสัปดาห์ หาเวลาไปวัด ฟังธรรม ทำสมาธิ ทำบุญ หรือถ้าไม่สะดวกก็ฟังธรรมออนไลน์ อ่านหนังสือธรรมะ พระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน ท่านเคยสอนว่าต้องฝึกบ่อยๆ เหมือนนกที่ต้องตีปีกทุกวันถึงจะบินได้ เราไม่สามารถคาดหวังว่าจะนั่งสมาธิวันเดียวแล้วจิตใจสงบตลอดชีวิตได้ ต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ในทางจิตวิทยา นี่เรียกว่า building resilience การสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ การวิจัยพบว่าคนที่มีกิจวัตรดูแลจิตใจอย่างสม่ำเสมอ จะมีความสามารถในการจัดการความเครียดดีกว่า และฟื้นตัวจากวิกฤตเร็วกว่า ความหวังและกำลังใจ ผมรู้ครับว่าบางทีชีวิตมันหนักมาก บางวันเราตื่นขึ้นมาก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าทำไมต้องสู้อีก ทำไมต้องเจอปัญหาตลอด แต่ผมอยากบอกว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ คุณแข็งแรงกว่าที่คุณคิดนะครับ การที่คุณยังอยู่ตรงนี้ การที่คุณยังพยายามหาทางแก้ไข การที่คุณมาฟังธรรมะ มาหาทางสร้างจิตใจให้แข็งแรง นั่นแสดงว่าคุณมีความกล้าหาญแล้ว พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในธรรมปทัฏฐาว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ แปลว่า ตนเป็นที่พึ่งของตน ไม่มีใครจะมาช่วยเราได้มากเท่าตัวเราเอง ไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าตัวเราเอง และไม่มีใครที่จะสร้างความสุขให้เราได้ดีเท่าตัวเราเอง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องสู้คนเดียว เรามีพระพุทธเจ้าเป็นครู เรามีพระธรรมเป็นเพื่อน เรามีพระสงฆ์เป็นแบบอย่าง เรามีคนที่รักเป็นกำลังใจ สิ่งที่ผมอยากฝากไว้ ความเครียดไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ มันเป็นเครื่องเตือนให้เรารู้ว่าบางอย่างต้องการความสนใจ เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ พระอรหันต์ก็ยังต้องฝึกฝนมานาน ชีวิตเป็นการเดินทางไม่ใช่จุดหมาย ทุกวันคือโอกาสใหม่ ไม่ว่าเมื่อวานจะแย่แค่ไหน วันนี้เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ความสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่ที่สิ่งภายนอก เงิน ยศ ชื่อเสียง มันให้ความสุขชั่วคราว แต่ใจที่สงบ มีเมตตา มีปัญญา มันให้ความสุขที่ยั่งยืน เราไม่ได้โดดเดี่ยว ทุกคนเจอความเครียด ทุกคนมีปัญหา การรู้ว่าเราไม่ใช่คนเดียว มันช่วยให้เราเข้าใจและมีเมตตากับทุกคนมากขึ้น พระอาจารย์ชา ท่านเคยพูดประโยคหนึ่งที่ผมประทับใจมากครับ ท่านว่าถ้าเรายังหายใจอยู่ เราก็ยังมีโอกาส ใช่ครับ ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ เรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง มีโอกาสที่จะเติบโต มีโอกาสที่จะมีความสุข ความเครียดมันอาจจะไม่หายไปจากชีวิตเรา แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีมองมัน เปลี่ยนวิธีจัดการกับมันได้ จากนี้ไป เวลาเครียด ลองนึกถึงสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ หยุด หายใจ สังเกต ใช้สติ ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใช้ปัญญา มีเมตตากับตัวเองและคนอื่น ใช้เมตตา แล้วคุณจะพบว่าชีวิตเริ่มเบาลง ใจเริ่มสบาย และคุณก็เริ่มมีความสุขที่แท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟัง ถ้ามีคำถามหรืออยากจะแบ่งปันอะไร ผมยินดีรับฟังครับ และจำไว้นะครับว่า ไม่ว่าวันนี้คุณจะกลับไปเจออะไร อย่าลืมว่าคุณมีธรรมะเป็นเพื่อน คุณไม่ได้อยู่คนเดียว หายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก แค่นี้ก็เป็นจิตใจก็สงบมีความสุขแล้วครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ